แฟชั่นที่จะพาพวกคุณนะครับล่องลอยไปกับหูฟังสีสันดีๆ และเสียงดี เอาแบบว่าวันนี้นะมากับลุค casual ใส่หูฟังเท่เอาแบบตอนนี้ไม่บ้วน เอาแบบว่าใส่แล้วนะเดินกันตามสบายนะผู้คนเยอะแยะและมองกันกระจายลุคแบบสบายๆใส่แล้วทนดีแน่ แบบว่ามีบลูทูธแรงครับไม่แย่รับประกันเลยนะครับ อันนี้เราเป็นของดีเอาตามมาด้วยลุค sport ดูดีครับคนมีเอา
Bowers and Wilkins showroom in CentralWorld by Music Plus Cinema.
Music Plus Cinema นะครับ ซึ่งเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนำเข้า Bowers and Wilkins แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เป็นเกียรติเข้ามาร่วมงานเปิดตัวโชว์รูมรูปลักษณ์ใหม่ของแบรนด์ Bowers and Wilkins นะครับ
ผมปิยนัทจงพนากิจเรืองนะครับ ผู้บริหารของปิยนัทอิเล็กทริกนะครับก็เป็นหนึ่งในตัวแทนจำหน่ายของ Bowers and Wilkins ในประเทศไทยนะครับโชว์รูมแห่งนี้เนี่ยนะครับก็ผมเรียกได้ว่าเป็นจุดเชื่อมโยงแล้วกัน ระหว่างนักเล่นแล้วก็น้องๆรุ่นใหม่ๆ เป็น Young Generation นะครับที่สนใจในเรื่องของเสียงเพลง โชว์รูมนี้นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งเลยครับว่าจะเป็นหนึ่งใน destination สำหรับคนที่รักในเสียงเพลง รักในเสียงดนตรีนะครับแล้วก็รักในเครื่องเสียง
หน้าทุกท่านนี้ก็คือตัว Zeppelin Pro Edition นะครับ เป็นสินค้ารุ่นใหม่ซึ่งเพิ่งบินลงมาจากเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้ก็ด้วยดีไซน์ถ้าเกิดทุกคนดูนะครับ อันนี้เป็น iconic ของตัว Bowers and Wilkins เลยก็คือเป็นรูปเรือเหาะนะครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Zeppelin นะครับ แล้วรุ่นนี้ Zeppelin Pro Edition มีทั้งหมด 2 สีนะครับ มี Solar Gold กับ Space Gray นะครับ ซึ่งเหมาะกับทุกเฟอร์นิเจอร์หรูในบ้านของทุกคนเลย
สวัสดีครับ ผมบกอุ้มนะครับจาก AUDIOPHILE VIDEOPHILE Thailand นะครับวันนี้ผมมางานเปิดโชว์รูมใหม่นะครับ ถือว่าเป็น Bowers and Wilkins นะครับ Flagship Store นะฮะชั้น 5 ศูนย์การค้า CentralWorld นะครับ ที่นี่เป็นที่รวมของลำโพงนะครับ Bowers and Wilkins หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า B&W นะฮะครบทุกรุ่นนะครับ มีผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่น่าสนใจมากมายนะครับ แล้วก็วันนี้จะมีงานเปิดตัว แล้วก็เราจะพูดคุยกับทางผู้บริหารว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวไปชมกันครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนาวีวิจิตรนาสินนะครับExecutive Vice President จากบริษัท Music Plus Cinema นะครับ วันนี้ในโชว์รูมของเราก็จะเปิดตัวคอนเซปต์ภายใต้ Music is Life นะครับ ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งให้เข้าถึง การฟังเพลงในยุคใหม่มากขึ้น ให้สัมผัสถึงระดับ High-end ที่เราวัยรุ่นทั่วไปอาจจะยังไม่เคยสัมผัสถึงนะครับ วันนี้เราก็มีสินค้ามาโชว์มากมายในภายใน Flagship Store ของเรานะครับ ทั้งหูฟังนะครับ แล้วก็ลำโพงต่างๆ ที่อยู่ทั้งในอาคารและนอกอาคาร ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหูฟังเป็นหลักนะครับ ซึ่งเราก็เน้นอยู่ทางด้านหน้าของตัว Flagship Store ของเรานะครับ ก็อยากให้ทุกท่านเข้ามาสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆ ในการรับฟังเพลงระดับ High End ของ Flagship Store ของเราณ Bowers & Wilkins ชั้น 5 ห้างสรรพสินค้า CentralWorld แห่งนี้นะครับ ครับและในมุมนี้นะครับเป็นไฮไลท์ของเราที่เป็นตัว flagship เราเลยก็คือตัว 801 D4 นะครับซึ่งตัวนี้มาด้วยสีวอลนัทนะครับเป็นสีค่อนข้างที่จะวัยรุ่นขึ้นนะครับจากเดิมที่เคยเป็นไฮไฟแล้วก็เป็นสีต่างๆนะครับอันนี้เป็นตัวที่ทุกท่านสามารถที่จะเข้ามาฟังที่ flagship store เราได้นะครับภายในนี้เราก็จะโชว์กับเครื่องเสียงที่เป็นระดับ Ultra Luxury เลยนะฮะอยากให้ทุกท่านเข้ามาลองฟังดูครับ ครับถัดมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นโชว์ Product Series ของทาง B&W นะครับก็คือจะมีทั้งซีรีส์ 800 นะครับซีรีส์ 700 นะครับแล้วก็ซีรีส์ 600 ทางด้านนั้นนะครับทางฝั่งด้านนี้ก็จะมีเรื่องของตัว Bookshelf นะครับซึ่งจะเป็นซีรีส์เดียวกันแต่เพียงแต่เป็นขนาดเล็กลง ก็อยากให้ทุกท่านมาเชิญสัมผัสตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นตัว wireless headphone นะครับแล้วก็ตัว in-ear ซึ่งอันนี้ก็เป็น flagship ของเราเหมือนกันที่จะเอาเข้ามาเพื่อตอบโจทย์กลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับที่ต้องการจะฟังเพลงระดับ High End นะครับและสามารถเข้าถึงการฟังเพลงได้อย่างง่ายดายอันนี้ก็จะเป็นมุมที่น่าสนใจอีกมุมหนึ่งของ Flagship Store ของเรานะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้ามาสัมผัสบรรยากาศของการฟังเพลงระดับ High End ที่ไม่เคยสัมผัสที่ไหนมาก่อนได้ที่ Flagship Store ของ Bowers & Wilkins นะครับลำโพงคุณภาพดีจากประเทศอังกฤษนะครับซึ่งสามารถที่จะมาเยี่ยมชมโชว์รูมเราได้ตลอดนะครับแล้วก็เรามีบุคลากรที่จะคอยให้คำแนะนำปรึกษาอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับขอเรียนเชิญนะครับขอบคุณครับ